สวัสดีครับทุกคนน่ากินเที่ยวออนทัวร์ครับวันนี้ก็มาเที่ยวที่ บ้านจ่าโบ่ครับหมู่บ้านจ่าโบ่นะครับก็ผมมากางเต็นท์ที่ ลานกางเต็นท์จ่าทอนะจ่าทอตรงนี้นะฮะด้านหลังผมนี้ มันจะเป็นบ้านในหุบเขานะครับ ก็ อี พี นี้ก็ อี พี ที่สี่สิบแปด วันที่ห้านะครับ ก็มาเที่ยว ทรหดมากนะครับอันนี้ก็มาถึงแล้วครับบ้านจ่าโบ่นะครับ ก็บรรยากาศก็ ดีนะครับเป็นหมู่บ้านในหุบเขานะ มาถึงแล้วอันนี้ที่ลานกางเต็นท์ก็เป็นแบบ อยู่บนหุบเขานะฮะเนี่ย นะกางเต็นท์ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศครับบ้านจ่าโบ่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาด้วยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับเรามาชมบรรยากาศของ หมู่บ้านจ่าโบ่นะครับบ้านจ่าโบ่นะนี่ครับ เป็นหมู่บ้านในหุบเขานะครับ ก็ประมาณขายของ มีที่ขายของ นี่ฮะ อย่างนี้เลยครับ รถเยอะมากครับ นี่สตรอเบอรี่ขายสตรอเบอรี่ สองร้อยห้าสิบบาท นี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาขึ้นชื่อนะ นั่งกินห้อยขา
ไปก่อนเลย
รถเยอะมากรถเยอะมากครับผมนู่นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา คนเยอะมากนะครับ ห้อยขา กินตรงหน้าผานะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวผมเห็นแล้วไปด้านล่าง นี่มันมีสองชั้นนะฮะในชั้นบน
ตอนตอนจังหวะที่จะเข้าไปบ้านใครอ่ะ
เดี๋ยว ห้าสิบบาทนะ ครับประมาณนี้ นี่ครับเดี๋ยวลงไปหาที่นั่งก่อนครับ มาชมบรรยากาศครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาขึ้นชื่อของ หมู่บ้านจ่าโบ่นะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาห้อยขาไงครับดูครับนี่ นาวนะฮะเนี่ย มันมีทั้งหมดสองชั้นนะฮะอันนี้ ที่ผมอยู่นี่คือชั้นล่างครับนะครับ สนุกสนานนะฮะ นิดๆหน่อยๆนะ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ นี่ก็ ข้างบนเป็นหน้าผานะครับ จุดชมวิวที่ดีมากเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะ ประมาณนี้ครับก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับผมสั่งเล็กต้มยำมานะครับ พิเศษหนึ่งจานและธรรมดาหนึ่งจานครับจะทดลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับผมขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ
ครับผมวันนี้ก็
เสียดาย
เจอข้าว
แล้วพรุ่งนี้มีตังไปโรงเรียนนะ
บุงา ที่หมู่บ้านจ่าโบ่นะครับ
เรียนไปกลับบ้านแล้ว
ก็อาหารมันแปลกๆดีครับก็เลยลองชิมหน่อยฮะ
เอาลงไง
นี่ฮะ
งาปุ
บุงา
มันเรียกว่าอะไรนะ เออ ข้าวปุกงา เออข้าวปุกงาปุกเรียกสลับไปหมดเลย ลองชิมดินี่กระหนูนี่ไง
ลองชิมดูครับเดี๋ยวรสชาติมันเป็นรูปเป็นไงครับ ก็ไม่รู้เป็นไงครับ ครับมาถึงที่แล้วครับขออาหารขึ้นชื่อบ้านจ่าโบ่นะครับที่เขาพูดพูดกันมานะครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็มีข้าวบุงาฮะ เป็นอย่างเงี้ยรสชาติเป็นไงไม่รู้เรามาชิมกันครับ ใส่ นมสดนะฮะ ชิมดูก่อนโอ้ ดูรสชาติเป็นไง ก็อร่อยอยู่นะครับ มันแปลกดี เนี่ย เนื้อเหนียว ข้าวเหนียวปิ้งนะบดบด คล้ายๆนะครับ รสชาติ ก็โอเคนะผ่านผ่านผ่านนะครับ ถือว่าใครมาก็อย่าพลาดแล้วลองชิมดูครับแปลกดีนะครับ เราไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์นะครับ
ถึงแล้วครับบ้านจ่าโบ่ถึงจุดกางเต็นท์หรือถึงที่พักนะครับได้จองไว้อยู่ที่ ที สองฮะ ที สองก็ มันจะมี ที หนึ่ง ที สองและ ที สามครับผมได้ ที สองนะครับก็อยู่บนหน้าผานะครับหรืออยู่บนเขานะครับ ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศอยู่บนลานกางเต็นท์นี่ครับกางเต็นท์ก็จะกางเหมือนตรงนี้แหละแบบนี้เลยครับ ครับผม ค่า มีลานกางเต็นท์ส่วนตัวก็คนละสองร้อยบาทนะครับ ต่อคนนะครับอันนี้ก็ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ดูวิวนะครับ ของบ้านจ่าโบ่นะฮะ นี่คือลานกางเต็นท์จ่าทอนะฮะ นี่ครับวิวสวยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศจนช่วงเช้าๆว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ จะได้เห็นทะเลหมอกอีกทีไหมนะฮะ นี่ครับหมู่บ้านหมู่บ้านกลางหุบเขานะครับ ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ ครับ ก็ทิวทัศน์สวยงามครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ครับผมตอนเช้าๆนะครับว่าจะได้เจอทะเลหมอกหรือไม่ครับ
ครับได้สั่งหมูกระทะมานะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สั่งมาแล้วก็ ดูครับว่าได้อะไรบ้างครับ เนี่ย ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ผักนะ ประมาณนี้ครับ มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะ นี่ครับ มองไปข้างล่างจะเห็นไฟ แสง ไฟจากหมู่บ้านนะตอนนี้เวลา ศูนย์หกสี่ห้า ครับ บ้านจ่าโบ่ ลานกางเต็นท์จ่าทอครับบรรยากาศก็ เย็นสบายนะครับช่วงนี้ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ทะเลหมอกท่ามกลางหมู่บ้านนะครับนี่ครับ ดูหมอกครับ หมอกกำลังขึ้นนะครับ นี่เลยครับ หมอกกำลังไหลนะครับตอนนี้ จุดนี้กำลังไหลนะ ดู นี่ฮะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ลานกาแฟของ ลานกางเต็นท์จ่าทอนะครับ เป็นจุดชมวิวที่น่าจะ เป็นจุดที่ ได้เห็นชัดที่สุดแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยคือ จุดที่ผมกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวไปร้านกาแฟกันเลยครับ ครับวันนี้ ตอนนี้เวลา ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับ บรรยากาศที่บ้านจ่าโบ่นะ ลานกางเต็นท์จ่าทอโฮมสเตย์นะครับ ตอนนี้ทะเลหมอกกำลังเยอะแล้วก็สวยงามมากครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น เหมาะสำหรับการมาชมวิวนะครับอันนี้คือ ร้านกาแฟของ จ่าทอโฮมสเตย์นะครับยืนอยู่นะตรง เป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ นี่ครับ นะบรรยากาศอย่างนี้เลยครับ ใครมาเที่ยวก็อย่าพลาดนะครับ บ้านจ่าโบ่นี้ก็ เป็นอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอนแล้วก็อยู่ห่างจากบ้านรักไทย ประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับเป็นทางผ่านพอดีนะครับใครที่จะมาเที่ยวบ้านรักไทยก็ อย่าพลาดนะครับ บ้านจ่าโบ่นะครับ ก็ที่ขึ้นชื่อคือก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับห้อยขาบ้านจ่าโบ่นะ มาแล้วก็ลองชิมดูครับ รสชาติก็อร่อยก็โอเคนะครับ ให้กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยชมวิวไปด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ที่บ้านจ่าโบ่นะครับ ก็คงมีแค่นี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตาม กินเที่ยวออนทัวร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ